เร็วๆ เอา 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 ตกคลอง แตงไทยเด้อ เด้อ นำทางเด้อ สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้เฮาลงมา 6 โมงเช้าจ้ะ บรรยากาศกำลังดีเลยจ้ะพี่น้อง เฮาสิมาเบิ่งหมูของเฮาว่าอยู่แนวใดในพื้นที่ 10 ไร่เนาะจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งกันเลยจ้ะ เพื่อบ่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะจ้ะพี่น้อง อู้ ตอนนี้ก็กำลังว้าวุ่นจ้ะพี่น้อง แล่นขึ้นแล่นลง เห็นเจ้าของเพิ่นเด้ซะ แต่เฮาลงมาตอนนี้เนาะ เฮาก็ยังบ่ให้อาหาร ให้มันหาอยู่หากินซะก่อน สายๆ แล้วเฮาจะสิให้อาหารจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งวิธีการเฮาเฮ็ดไอ้รั้วไฟฟ้าอ้อมบริเวณทุ่งนาของเฮาจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเฮามาเบิ่งกันว่าเฮาเฮ็ดแบบใดเนาะ เฮาเฮ็ดถี่เฮ็ดห่างปานใด ใส่ซักเส้นเนาะจ้ะพี่น้อง แต่ตอนนี้ก็ยังอ้อมบ่แล้ว เพิ่งอ้อมได้สามด้านเนาะ ยังเหลืออีกด้านหนึ่งนี่จ้ะ ก็สิประมาณนี้เนาะจ้ะ เฮาสิบ่เฮ็ดสูงคือกันกับเวลาเฮาเฮ็ดรั้วไฟฟ้างัวควายเด้ เฮาสิเฮ็ดต่ำกว่าจ้ะ เพราะว่าหมูมันโตน้อยกว่าจ้ะพี่น้อง ก็สิอยู่ประมาณนี้จ้ะ เฮาก็มีลวดหนามอีกรอบหนึ่งเด้อ ด้านนอก อันนี้คือรั้วไฟฟ้าด้านใน หลักกะใส่ถี่ใส่ห่างก็ประมาณนี้แหละ เห็นบ่ หลักหนึ่งอยู่พุ้น อีกหลักหนึ่งอยู่แจมุมนี้เนาะ <coughs> เห็นอยู่บ่พี่น้อง เส้นรั้วไฟฟ้าของเฮา อันนี้คือฝั่งทิศเหนือ อันนี้ด้านทิศเหนือ หมูก็กำลังว้าวุ่น เห็นเจ้าของลงมาละแล่นหากินอยู่หมดคืนเด้อซะ แล่นเป็นทางออดหลอดคักเลยพี่น้องเอ้ย พอดีมีน้ำหมอก เล่นน้ำหมอกแต่เช้า ตอนนี้ก็ 6 โมงกว่าๆ 6 โมงเช้า อุลุอุลุนเด้อโตอ้วนๆ <laughs> อุ้ย สาวแหล่ สาวช็อกโกแลต น้องน้อย น่า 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 อีด่างนะ ตอนนี้เฮายังบ่ปล่อยไฟเนี่ย ลักออกไปแล้ว อีด่าง พุ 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 ไปแล้วพุ อีด่างไปแล้ว ไปนำงัวนำควายเขาแล้วพุ ออกไปทางอื่น เดี๋ยวสิเปิดฮั้วออกไปหากินข้างนอก เชิญ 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 เชิญคุณหนูทั้งหลายแหละ อัน มีไผออกสักโตเลย พากันแล่นหลบไปหลบมาอยู่ เฮามาเว้าถึงลวดหนามของเฮาต่อเนาะจ้ะพี่น้อง นี่ ถ้ามันมีหญ้าสูง เฮาก็ต้องตัดหญ้าซะก่อนจ้ะพี่น้อง ตัดหญ้าแล้วก็ฝังหลักแบบนี้แหละ หลักไม้ฮาวแบบนี้แหละนี่ ไม้สะไพฮาวแบบนี้แหละ ลวดแบบนี้มันสิประหยัดจ้ะ อยู่โกบนเฮารู้สึกว่าซื้อมา 5 โล รอบนี้นะไปซื้อมา 5 โลในราคา 245 บาทจ้ะพี่น้อง จักตกโลเท่าไหร่ก็คิดเอา เพราะว่า 5 โลนะมันซื้อมาในราคา 245 บาท แต่ถ้าร้านค้าข้างนอกก็จะขายโลละ 70 80 พุ้นเด้ แล้วแต่ร้าน บางร้านก็อาจสิขาย 60 แล้วแต่ นี่จ้ะ ตัวนี้ก็ได้ อันนี้เป็นด้านทิศตะวันออกจ้ะ เป็นด้านทิศตะวันออก เห็นบ่ เฮาก็ตัดหญ้า หญ้ามันสูง เฮาก็ต้องตัดหญ้าออกซะก่อน แล้วก็มีรั้วลวดหนามของเฮาก็ให้ห่างประมาณนี้จ้ะพี่น้อง แต่ถ้ามันบ่ห่างประมาณนี้ ถ้ามันติดกัน ไฟมันก็สิลงกาว มันสิบ่ช็อตจ้ะพี่น้อง เฮาก็ใส่สองเส้นแบบนี้ หรือว่าไผสิใส่สามเส้นก็ได้จ้ะ อีกเส้นที่สามอาจสิเป็นเส้นหลอกก็ได้ เฮาอาจสิปล่อยไฟแค่เส้นหนึ่งกับเส้นสองก็พอ แต่อันนี้เฮาใส่สอง แต่ว่าในคอกเก่านั้นเฮาใส่สามเส้นจ้ะ เฮาใส่สามเส้น แต่เส้นเทิงเป็นเส้นหลอก แล้วก็อีกสองเส้นสิเป็นเส้นไฟเนาะ อันนี้คือด้านทิศตะวันออกจ้ะ ด้านทิศเหนือก็อยู่ทาง เอ้ย ด้านทิศใต้เนาะ อยู่ทางพุ้น เฮาก็อ้อมเรียบร้อยแล้ว ยังเหลือฝั่งทิศตะวันตกเนาะจ้ะ ด้านนั้นแต่ยังบ่แล้ว บัดนี้เลี้ยงในพื้นที่ 10 ไร่เอาปานใดจ้ะ หมูเฮาก็บ่ได้หลายเนาะ หมูเฮาก็ได้ ออกไปมื้อนี้ก็ปล่อยออกไปหากินข้างนอก เพราะว่าไอ้ข้าวเขาแล้วแล้วเนาะ เจ้าเบิ่งมันสิไปไสนะ ไอ้เล็ก มันคือนำหนทางเอาลอด เอาลอด ไอ้เล็ก มันนำหนทางเอาลอด เอาลอดได๋ ผู้มันสิขึ้นไปเฮือนอะตอมผู้ใด น่ะ มันไปลงได้ลงหากินน่ะ อุด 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 หลบมาแล้ว หลบเข้ามาอีกแล้ว ลูกก็ออกไปหากินข้างนอกพุ้น อันนั้นคือบริเวณพื้นที่ของเฮาแล้วพี่น้องเอ้ย พุ้น พื้นที่ของชาวบ้านเขา แต่หน้านี้เขาบ่ได้เฮ็ดไร่เฮ็ดนา บ่ได้เฮ็ดสวน เฮาก็สามารถปล่อยออกไปได้ งัวควายเขาก็ปล่อยออกมาพุ้น ปล่อยออกมาเลี้ยงเต็มเลยตอนเช้า หมูเฮาก็สามารถออกไปหากินเม็ดข้าวได้ หาเก็บกินเม็ดข้าว ปู๊ ปู๊ ฟูลอยเห็นขมิ้น พากันออกไปหากินข้างนอก หากินเม็ดข้าว เพราะว่าเวลาเขาเกี่ยวข้าวแล้วมันสิมีเม็ดข้าวหล่นเนาะ มันบ่มีไก่ ส่วนมากก็มีแต่นก นกมันก็บ่ค่อยหาเก็บกินในดินปานใดเนาะ หมูเฮาก็สามารถไปกินได้ จักเป็นปีสังพากันแล่นวุ่นอยู่ดอก คันเห็นเจ้าของเพิ่นลงมานะ เพิ่นฮู้แท้ใด ว่าเจ้าของเพิ่นสิมาให้อาหารนะ แต่ว่าอาหารก็บ่เปลือง ก็ 3-4 มื้อเฮาก็มาให้เทื่อหนึ่ง ไผบอกว่ามันจ่อย มันบ่ได้จ่อยเด้อ แต่ว่ามันหมดใหญ่ส่ำนี้พี่น้องเอ้ย หมูป่านะ พันธุ์นี้ค่ะ มันโตบ่ใหญ่ อย่าให้มันใหญ่คืออันหมูพันธุ์เนื้อนะ หมูบ้าน หมูขาวๆ อันนั้นมันบ่ใหญ่ปานนั้นจ้ะ โอ้ แล่นจิ้ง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 อยู่ ลบลงลบขึ้นอยู่ แข็งแรงแล่น เพราะว่ามีที่ให้แล่น โรคขี้หงขี้เหี้ยคือหมู่เพิ่นนะ บ่มีจ้ะ บ่ได้เป็นจักเทื่อ เดี๋ยวมื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดลวดหนามฝั่งนั้นต่อ เฮาก็สิ เพราะว่าน้ำทางเทิงพุ้นนะ ในคอกเก่านะมันแห้งแล้วจ้ะ บัดทีนี้เฮาก็สิให้หมูของเฮานะลงมาสระใหญ่จ้ะ ให้มากินน้ำอยู่สระใหญ่เลย อยู่ทุ่งนานี่บ่มีน้ำประปาเลยจ้ะ และเฮาก็ยังบ่ได้เจาะน้ำบาดาลเนาะ มีแค่น้ำในสระในไฮ่นาอย่างเดียวจ้ะ ไฮ่นาทางลุ่มพุ้น มันน้ำคลองลงมาแล้ว เดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งว่าน้ำคลองมันลงมาหลายปานใด ได้ยินแต่เพิ่นเว้าว่า ไอ้น้ำคลองมันลงมาว่ะ เฮาก็ยังบ่ทันได้ลงไปเบิ่งเนาะ เฮาลงมาฮอดไฮ่ลุ่มแล้วจ้ะพี่น้อง มีน้ำอีหลีจ้ะนี่ น้ำคลองลงมา น้ำคลองลงมาทางฝั่งนี้ ลงมาทางนาที่เขาปลูกหญ้านะ มันก็เลยลงมานาเฮา มีน้ำให้หมูกินอีหลี แต่หมูก็ยังว้าวุ่นอยู่ ยังบ่ลงมาอยู่ ด่าง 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 นั่น ผู้ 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 สิหาทางออกแล้ว ผู้สาวด่าง สำคัญเท่าใด ออกละดี ออกได้ทุกที่ ทุกอณู ลงมาแล้ว อยู่นอกก็มี นอกครัวก็มี แม่เพิ่นก็ลานอยู่เลย ลงมาเร็วๆ นี่ค่ะ อันนี้ก็คือด้านทางทิศตะวันตกเด้อจ้ะพี่น้อง เฮามีอ้อมสังกะสีนำจ้ะบางส่วนเนาะ แล้วก็มีเสา เห็นบ่ เสาของเฮา แต่ว่าเสาของเฮา เฮาก็มาติดตั้งเหิงแล้ว มันก็เลยหญ้าขึ้นจ้ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็สิมาตัดหญ้า แต่ว่าเฮายังบ่ได้เดินลวดไฟฟ้าเด้อจ้ะ ข้างนี้สิเป็นข้างที่เฮาสิเดินลวดไฟฟ้า เป็นข้างสุดท้าย เป็นด้านสุดท้ายพี่น้อง และบัดนี้เฮาก็สามารถปล่อยไฟได้เลย แต่ว่าตอนนี้เฮาต้องมาทำความสะอาดซะก่อน ตัดหญ้า บ่ให้หญ้าขึ้นสูง แล้วก็เฮาจะสิเดินลวดจ้ะพี่น้อง สายลวด แล้วเฮาสิสามารถจั่งสิปล่อยไฟได้จ้ะ โอ้ พ่อบ้านกำลังตัดหญ้าถางหญ้าอยู่พุ้น พากันออกมาหากินในทุ่งนานำงัวนำควายเด้อ โอ้ แม่เพิ่นไปไกลอีผู้แตงไทย อูด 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 เป็นแนวใดบาดนี้ ควายไล่แล้วบาดนี้ ควายไล่หมูแล้วบาดนี้ แตงไทยไปแม่ มาไกลอยู่เด้อพี่น้องเอ้ย ผู้ ผู้ห้าวว้าวควายขาวๆ ผู้ พาลูกมาไกลเด้ แตงไทย ไป แตงไทยเมือแม่ ไป ไปเมือ ไป ไป ตอนนี้ก็พี่น้องเอ้ย ออกมาไล่หมู เลี้ยงหมูปานเลี้ยงควายเลย มันออกมาข้างนอก ไป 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 พากันเมือ ไป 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 หมูเมืออะไรแบบนี้ ไป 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 พากันไป ไปเมือ เมือ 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 ไป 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 มื้อนี้ปล่อยออกมาหากินข้างนอกเลยจ้ะพี่น้อง ออกมาหากิน นาชาวบ้านเขาก็แล้วมาแล้ว ก็เลยพากันออกมาหากิน ออกมาเลี้ยงหากิน คืองัวคือควาย ควายนี่ละ มาเด้อ ไป ไป ไปเมือ ไป ไป มาเร็ว เร็ว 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 สายแล้ว นก เร็ว ๆ เอา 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 ตกคลอง แตงไทยเด้อ เด้อ นำทางเด้อ แม่เพิ่นหาอยากพาไปไกลเด้อ แต่ถ้ามันอยู่นำกันเท่าแต่ลูกมัน มันก็บ่ได้ไปไกลเด้อ หากินบริเวณนี้ คันแม่เพิ่นออกมาแล้ว โอ้ย ไปไกลแท้ปู๊ ไปนำเอาเมื่อกี้นี้ นางเด้งเด้งเด้งไป คันลูกมันละ รู้จักหาอยู่หากินเล่มแต่แถวนี้ได้อ แม่เพิ่นหลบออกมาอีกแล้ว หลบเข้าหลบออกเป็นว้าวุ่นนี่แหละ กว่าฮอดวัยรุ่นพุ้นละแม่เพิ่น ไป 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 แม่นหยังบัดนี้ หือ อูด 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 มาเข้ามาบัดนี้ อุ้ย ไปนำเอาตั้งว่าไก่เฮ้ย นี่มีกล้วยให้ กล้วยมาให้กิน อุด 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 อ้าว อ้าว ไปพู้ อุด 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 อ้าว หนึ่ง สอง กล้วยไปซะก่อนเด้อ นี่จ้า วิธีการเฮ็ดก็ได้
หนู
ฮะ
หนูกัดใหม่ๆ
เห็นลุงไบร์ทเบิ่งในหันก็มันหนูบ่ ยึดเว้นให้มันตึงบ่ มาไกลเจ้าของแล้วบัดนี้ หมูก็ได้ เฮ็ดไปทีละเล็กละน้อย หัวก็ได้พี่น้องเอ้ย บ่ได้เฮ็ดแล้วเทื่อเดียว มีเวลาว่างก็จักลงมาเฮ็ด หาเงินไปพร้อม มาให้อาหารหมูยามใดก็ว่างก็เฮ็ดไปพร้อม เฮ็ดไปทีละเล็กทีละน้อย เฮาบ่ได้ตั้งใจเฮ็ดให้มันแล้วเทื่อเดียว เพราะว่าเฮาก็ต้องทำมาหากิน